ก็สวัสดีกันนะครับ พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เพื่อนนักสะสมนะครับ วันนี้ก็นะครับมีสมเด็จนะครับ เคลือบนะครับ พระสมเด็จเคลือบนะครับ แบบเดียวกันนะครับกับ พระขุนแผนเคลือบนะครับ ที่อยุธยานะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ด้านหลังก็นะครับลงชาตินะครับ ด้านหลังลงชาติ นะครับนี่นะครับ ด้านหน้าก็เคลือบนะครับ แบบเดียวกันกับนะครับพระขุนแผนเคลือบนะครับ แล้วก็ลงชาติแล้วก็ปิดทองนะครับ นี่นะครับ ซูมให้ดูนะครับ ขยายให้ดูนะครับ ทองนะครับที่ปิดอยู่ บนชาติอีกทีหนึ่งนะครับ ท่านก็จะเห็น นะครับเนี่ย นะครับเหลืองๆนะครับ ตรงนี้ นะครับ นะครับนี่ นะครับ ดูความเก่านะครับ ลงทองไว้ทั้งองค์อ่ะแต่ก็หลุดล่อนไปแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ย นะครับ การจะทำแบบนี้ได้นะครับ ก็ต้องนะครับ มีความนับถือนะครับในองค์ นะครับ ของพระสมเด็จนะครับด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ เนี่ยนะครับ แบบเดียวกันนะครับนี่ นะครับ เนี่ยนะครับ แบบเดียวกันเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับ ต้องมีความนับถือความศรัทธานะครับ ที่ทำออกมาได้แบบนี้นะครับ ที่ไปจ้างนะครับ ช่างโบราณในสมัยนั้นนะทำขึ้นมานะครับ ก็ต้องไปจ้างเขานะครับ พิมพ์ปกตินะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ ซุ้มเจดีย์ซุ้มที่ครอบอยู่เนี่ยนะครับก็นะครับ หรือแม้แต่องค์พระเนี่ยนะครับก็มีความสวยงามนะครับ สูงนูนต่ำนะครับ ของเส้นที่เคลือบเนี่ยนะครับได้ปริมาณพอดีนะครับ ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินนะครับกำลังพอดีองค์พระก็สวยงามนะครับ กำลังพอดีนะครับ นี่นะครับ งดงามครับองค์นี้นะครับ เป็นองค์แรกนะครับนี่นะครับองค์เดียวนะครับ ที่ได้พบเห็นกันนะครับเอามาให้ชมเอามาให้ดูเอามาให้ศึกษากันนะครับ เคลือบแบบนี้ก็ต้องเป็นเคลือบ100 ปีนะครับเก่านะครับ เก่า นะครับ ปิดทองนะครับด้วย ลงชาติไว้ได้ปิดทองนะครับนี่ ด้านหลังนี่ เคลือบนะครับจะเห็นรอยแตกตรงนี้เห็นไหมเป็นเนื้อขาวเนื้อสูตรสมเด็จนะครับ นี่ตรงนี้นะครับนี่ เป็นเนื้อสูตรสมเด็จนะครับนี่ ขาวตรงนี้นะครับ ราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับองค์นี้นะครับ5 ล้านก็ไม่ปล่อยนะครับ